คู่มืออธิษฐานอดอาหารแห่งชาติ สี่สิบ วันเพื่อประเทศไทย โดยเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ร่วมกับ กปท และกปภ สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ ชนชาติที่พระเจ้าทรงเลือกสรร สดุดี สามสิบสาม ข้อที่ สิบสอง วันที่ สี่ ตุลาคม สองพันยี่สิบห้า การฟื้นฟูจำเป็นหรือ ข้อพระคัมภีร์สำหรับการท่องจำ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเนรมิตสร้างใจสะอาดในข้าพระองค์ และขอทรงสร้างจิตใจหนักแน่นขึ้นใหม่ภายในข้าพระองค์ จากพระธรรม สดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ สิบ อ่านพระธรรม สดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง ถึงข้อที่ สาม ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ ขอทรงล้างข้าพระองค์ให้หมดจดจากความชั่วของข้าพระองค์ และขอทรงชำระข้าพระองค์จากบาปของข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ทราบถึงการละเมิดของข้าพระองค์แล้ว และบาปของข้าพระองค์อยู่ต่อหน้าข้าพระองค์เสมอ เมื่อกษัตริย์ดาวิดสำนึกผิดเกี่ยวกับความบาปที่พระองค์ได้ยืมมือข้าศึกให้ข้าทหารเอกอุริอา เพียงเพื่อจะได้ภรรยาของเขา และเพื่อกลบเกลื่อนความผิดที่พระองค์ได้ทำให้ภรรยาของเขาตั้งครรภ์ เมื่อผู้เผยพระวจนะนาธานมาเตือนสติพระองค์ว่า มีกษัตริย์ผู้หนึ่งที่มั่งคั่ง และมีฝูงแพะแกะมากมาย แต่วันหนึ่งพระองค์ต้องการเลี้ยงแขก แต่ก็ไม่อยากเสียแกะของตนเอง จึงไปบังคับเอาแกะจากราษฎรผู้ยากไร้ที่มีแกะเพียงตัวเดียว พระองค์เอาแกะของเขามาทำอาหาร กษัตริย์ดาวิดฟังแล้วก็เสียใจและสำนึกผิด ท่านจึงสารภาพบาปต่อพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาข้าพระองค์ ตามความรักมั่นคงของพระองค์ ตามพระกรุณาอันอุดมของพระองค์ ขอทรงลบบรรดาการละเมิดของข้าพระองค์ บันทึกในสดุดีบทที่ ห้าสิบเอ็ด ข้อที่ หนึ่ง เราทุกคนก็ต้องสำรวจตนเองเสมอว่า มีความผิดบาปใดที่อาจนำเราไปสู่การพิพากษา มีการกระทำใดหรือมีความคิดใดที่เป็นความมืดซ่อนอยู่ในชีวิต เราต้องสารภาพและกลับใจใหม่ ไม่เช่นนั้นผลของความบาปจะติดตามเราไป และการฟื้นฟูใหม่จะไม่เกิดขึ้น เมื่อไหร่ที่มีการพลิกฟื้นฝ่ายวิญญาณ เมื่อนั้นทั้งศิษยาภิบาลและผู้เชื่อในคริสตจักรจะกลับใจใหม่ การฟื้นฟูไม่ใช่การอัศจรรย์ แต่เป็นการยอมจำนนต่อพระเจ้าด้วยจิตวิญญาณและความจริง คนที่เกิดใหม่ในพระคริสต์จะมีหัวใจเหมือนอย่างพระองค์ การฟื้นฟูเป็นความตั้งใจ และเป็นขบวนการในการเปลี่ยนแปลงชีวิต พระเยซูทรงชี้ให้ดูคนเก็บภาษีในลูกาบทที่ สิบแปด ข้อที่ สิบสาม ถึงข้อที่ สิบสี่ ส่วนคนเก็บภาษีนั้นยืนอยู่แต่ไกล ไม่ยอมแม้แต่แหงนหน้าดูฟ้า แต่ตีอกชกตัวกล่าวว่า ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงเมตตาแก่ข้าพระองค์ผู้เป็นคนบาปเถิด ยังมีโอกาสสำหรับผู้ที่สำนึกผิดมากกว่าคนที่หยิ่งยโส ผู้ที่ถ่อมใจและสำนึกผิด จะได้รับพระกรุณาตอบ และวันนี้ให้เรามาอธิษฐานด้วยกัน ข้าแต่พระเจ้า ขอพระเจ้าให้การฟื้นฟูที่จะเริ่มจากเราก่อน แล้วกระจายไปเหมือนเชื้อแป้งผงฟูโปรยไปทั่วประเทศไทย แล้ววันนี้ให้เรามาอธิษฐานเผื่อประเทศไทยด้วยกัน ในหัวข้อที่หนึ่ง อธิษฐานเผื่อจังหวัดนครราชสีมา ขอพระเจ้าให้การจัดงานกปทโรดทริปในวันที่ สิบสี่ ถึง สิบห้า พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า และงาน ChristmasFestivalKorat สองพันยี่สิบห้า ขอพระเจ้าทรงนำการทำงานร่วมกันอย่างเกิดผลของทุกคริสตจักรในโคราช หัวข้อที่สอง บุรีรัมย์ ขอพระเจ้าทรงนำจังหวัดบุรีรัมย์ที่จะร่วมนิมิตกับกปภ.ในนิมิตคือ LoveBuriram หนึ่งหนึ่งหนึ่ง หมายถึง หนึ่งร้อย ผู้นำ หนึ่งร้อย คริสตจักร หนึ่งหมื่น ผู้เชื่อ และขอพระเจ้าทรงนำให้การดำเนินการสำเร็จภายในปี สองพันยี่สิบแปด และขอความเป็นเอกภาพของผู้นำทุกองค์กร ทุกคริสตจักรในจังหวัดบุรีรัมย์ และขอพระเจ้าประทานสติปัญญา ความเข้าใจให้ทุกแผนกงานในคณะกรรมการกปจ.บุรีรัมย์เพื่อนิมิตจะสำเร็จ และขอพระเจ้าทรงนำการประสานงานกับหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนในจังหวัดให้ประสบความสำเร็จเป็นที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้า เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน สุดท้ายนี้หากพี่น้องมีพระพรแบ่งปัน สามารถคอมเมนต์ได้ที่ด้านล่างนี้เพื่อเป็นพระพรร่วมกัน ขอเชิญชวนพี่น้องส่งต่อพระพรผ่านการเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน และติดตามข่าวสารได้ผ่านทาง ไลน์ Official โดยพิมพ์ at Love Thailand หรือช่องทางอื่นๆ สามารถติดตามได้ที่รายละเอียดด้านล่างลิงก์นี้ และสามารถแบ่งปันพระพรด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อให้เนื้อหาในแต่ละวันแจ้งเตือนพี่น้องร่วมกัน สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่าน